ลมหายใจแผ่ว แววจากจิตสำนึก ออกมาจากส่วนลึกของใจที่งดงาม งดงามยิ่งใหญ่ ป่าไพรภูพานงามตา แววเสียงสกุณา พร่ำมนตราผูกมัดวิญญาณ กระซิบเสียงสั่ง แววดังฝังใจสุดทอน ภูพานป่าพงดงดอน งดงามงอนลอยสวงลงมา คิดถึงสกล คิดถึงหัวใจว่าบวาม คิดถึงทุกคืนโมงยาม คิดถึงเมืองงามสกลนคร โอ้เอ๋ยจะหาใดเทียมเท่า งามนวลน้องเจ้า เกินกล่าวคำรำพัน หัวใจใครมาเยือนทุกวัน เราพบกัน ใต้แสงจันทร์
เวลา 16 นาฬิกาเรามาถึง ถ้ำวิสุทธิมงคลสกลทวาปี แต่ว่า แท่นที่ตั้งพระเนี่ยมันสูงขึ้นมาตรงนี้ คุณนกกำลังทำ ก็จะปรับ ให้ชั่วคราวนะ ปรับให้มันเรียบๆชั่วคราว แล้ววันหลัง วันนี้เราขนปูนซีเมนต์มาด้วย แต่วันหลัง เราถึงจะหาน้ำมาวันนี้ขาดน้ำ เดี๋ยวพอตั้งให้พอคร่าวๆก่อน หาหินมาลอง ให้มันพอสมควรดูดีแล้ววันหลังก็จะมาเทซีเมนต์ใส่องค์พระ เอาหันหน้ามาถ่ายรูป เป็นประวัติศาสตร์เท่าไปแล้วแหละ กูนี่แหละเป็นคนขุดวะ ได้เวลา 17 นาฬิกา ได้เวลา 17 นาฬิกา 7 นาที อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นไปตั้งประดิษฐาน อ้าว อ้าว หยุดซะก่อนหยุดซะก่อน
นคร
เบิ่งได้เบิ่งนะ
เอ่ยจะหาใดเทียมเท่า งามนวลน้องเจ้า เกินกล่าวคำรำพัน หัวใจ ใครมาเยือนทุกวัน เราพบกัน ใต้แสงจันทร์เพ็ญ
หัน มาทาง หัวหน้ายิงห้อยอีก
ฉันและเธ
หันไปทางไหน
ผู้หันเข้าผู้ตัวนี้เอาตีนนี่เอาไปทางข้างนก
อเจอกันหนองหานยามเย็น สกลละเมอคิดถึงเธอหนองหานยามเย็น
โอ้ย พอดีเลยปาดปาดเป๊ะ
เดี๋ยวเขาลง
โอโกโอ
เอาหัวหน้ายิงห้อยเจ้าอันลง
คิดถึงเธอ
เอาให้รู้นะ ว่าที่เขารู้บ่
โอ้เดี๋ยวก็เปลี่ยนผมก็เอาออกมา
สกลนคร
ให้เห็นหน้าทุกคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวภาพนิ่งก่อนเด้อบัดนี้
โยมที่เคารพครับพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าพระวิสุทธิมงคลสกลทวาปี มาประดิษฐานอยู่ที่ถ้ำวิสุทธิมงคลสกลทวาปีใช้เวลาอธิษฐานจิต12 ปีเข้าปีที่ 13 ถึงมีผู้มีจิตศรัทธาอัญเชิญมา ในวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 ใช้เวลาอยู่ 13 ปี ถึงบรรลุความสำเร็จอันที่สองพระพุทธรูปองค์นี้ จะประดิษฐานอยู่ที่นี่ใน วันนี้เวลา 10:17 นาที เพราะฉะนั้น เราจะขอตั้งและก็ อธิษฐานไว้ให้กับพระพุทธศาสนาก่อนส่วนเจ้าภาพเมื่อมาถึงประมาณเดือนสิงหาจะพามาประกอบพิธีถวายอีกทีหนึ่งตอนนี้ถวายให้พระพุทธเจ้า และก็เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้เป็นผู้รับไว้ในพระพุทธศาสนาก่อนหากแม้มีคน มาขโมยมาทำลายก็จะเป็นกรรมของเขาตกตลอดไปแต่คิดว่าคงไม่มีใครกล้านะครับ
โอ้ย
อ้าวหันเบาๆเบาๆตอนนี้พระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ ก็จะได้เผยโฉมออกมาให้เห็นแล้วนะครับ
แต่เขาเอามาได้แบบไหน
กำลังสร้างเลยนะ
เบิ้งแหน่ห้อย
งาม
ขนลุกเว่อ
นะเอามีด
ทุกคนพากันขนลุกวาบ ด้วยความอัศจรรย์ใจในบารมีของตัวเอง
ต้องแล้ว สุดยอดเลยอย่างนี้นะโอ้ยพ่อแม่เอ้ยบุญวาสนาผู้ข้าเด้อเกิดมาชาตินี้ มีชาติเดียววันนี้ละ
หมายได้มาป้าวันนี้
บ่เกิดใหม่อีกเด้อ
เกิดใหม่จะได้เป็นอย่างไร
จักแล้วค่ะคนนั้นก็ได้เดี๋ยว เอาคือข้างนี้ก่อน ข้างเอาก่อน
ไป
เอาตัวนี้บัดนี้ เอาดึงออก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาไป
งานดี เอา อันหมุนไปทางใดเอียง
เอาอาจารย์เบิ่งดู
ไปทางใดครับ
ไปไหน
เอียงบ่
อันพระเอียงมาแบบนี้ ให้ทางหมอนกนี่ยกขึ้น เอาหินรอง เออ
เอาหิน
เอาหินรอง
เอียงขึ้นไป
เออ พอดี เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ขอดูอีกมุมหนึ่ง
เอานี่ใช่มัน เพราะว่าตะวันออกอยู่ทางนี้เด้
เอาทุกคนโผล่หน้าออกมาสิ
เอาคนต้องต่ำกว่ากันได้ไหม ดี
สองเท้าย่ำย่างเดินไป ไม่เคยท้อ ย่ำไปต่อ ถึงขุนเขาจะเสียดฟ้า แรงพลังกายและใจ ในศรัทธา บอกตัวว่า สักวันก้าวนั้นคงไกล ก้าวไปถึง ก้าวที่กล้าก้าวที่แกร่ง พลังแรง ก้าวเดินถึงไหนไหน ก้าวยำเดิน
อ้าวบัดนี้ลูกหลานจะได้ขออนุญาตลาเมื่อได้ยาปู่เทพเทวาอารักษ์ทุกพระองค์เด้
ยอดภูไหน
อ บุญกุศลก็เห็นแล้วรู้สึกหุ่มๆในใจ อ้าว
โนน
จะได้ขึ้นมาพัฒนามาเฮ็ดมาทำอีกต่อไป
เคียงก้อนเมฆ
ได้บุญได้ทาน ทุกท่านทุกพระองค์
เหมือนเทพเส เทวาสร้างแดนฟ้าฝัน ลมหนาวพัดนำทางแสงตะวัน ผีเสื้อฟันขยับบินสู่เส้นชัย หัวใจแกร่ง ก้าวตามฝันนั้นรออยู่ ใครไม่รู้เรารู้เองตามใจฝัน ย่ำคุณเขาสูงเสียดฟ้าทุกคืนวัน ก้าวตามฝัน สู่เส้นชัยภูผางาม ก้าวกายแกร่ง วัดเขาสูงใจที่กล้า เปี่ยมศรัทธาไม่หวั่นไหวใจไม่ถอย พลังใจสู้ไป ใจเต็มร้อย คำว่าถอย ไม่เคยมีในใจตน ก้าวเดินไป